พ็กเกจเก่าครั้งที่แล้วยังใช้ไม่หมด แพ็กเกจใหม่มาอีกแล้วอ่ะสวยมากเลยทุกคน อันนี้เรากดมาเป็นกลิ่น Sea Sky นะคะ กลิ่นนี้เขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่สร้างสมาธินะ วางไว้ที่ห้องพระหรือว่าห้องที่เราต้องการทำสมาธิหรือห้องที่ทำงานกลิ่นนี้คือดีมากๆทุกคนแล้วมาเป็นแพ็กเกจใหม่เลยอ่ะ ขนาดเท่าเดิมเลยนะคะ ก็คือขนาด 55 ml ถ้าใครที่เคยใช้ตัวนี้อยู่นะคะ แล้วได้ตัวนี้ไปแพ็กเกจใหม่นะจ๊ะ ไม่ใช่ของปลอมแต่อย่างใด เพราะว่าพิกัดที่ปักไว้ให้นะคะ จะส่งตรงจากตะกร้ามอนะคะ MALL แสดงว่าส่งตรงจากแบรนด์โดยตรงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลว่าเธอจะได้ของแท้หรือว่าได้ของปลอมนะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจแบบเก่านะ ส่วนตัวนี้เป็นแพ็กเกจแบบใหม่ ให้ดูให้ดู แกะให้ดู คือพระพายอโรมาเป็นอะไรที่ที่บ้านสั่งมาบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์นะคะ หรือว่าปรับอากาศที่บ้านเขาจะมาเป็นแบบนี้เห็นปะ แต่ว่าก็จะหยิบเป็นขวดมาแบบนี้ อุ้ยขวดน่ารักมาก อุ้ยน่ารัก แล้วก็มีก้านไฟเบอร์มาให้เหมือนเดิมนะคะ5ก้าน อุ้ยน่ารักเลยอะ packaging ชอบความครีเอทีฟของแบรนด์มาก แล้วเราจะให้ดูอันนี้ Sport Car Luxury อันนี้เป็นน้ำหอมนะคะ ติดในรถยนต์เขาจะมีสติกเกอร์แบบมาให้แบบนี้ เนี่ยตะกร้าที่ปักไว้ให้ก็เป็นตะกร้าส่งตรงจากมอเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือตัวล่าสุด เธอดูตัวก่อนหน้า ตัวก่อนหน้าคือตัวนี้ เขาแบบมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่องจริงๆ ใครสนใจนะคะ รีบกดไปได้เลยนะ ถ้าเห็นว่ามีตะกร้าอยู่ของหมดไวมาก กดตะกร้ามอนะ เธอจะได้ของแท้ตรงปกและส่งไวนะคะ